ชุดนี้เรียกว่าชุดเรือธงนะครับ เป็นชุดที่ขนาดใหญ่มากขึ้นนะครับ
เป็นเนื้อปลาที่มีความหนานุ่มเอาลิ้นบี้ได้เลย
น้ำจิ้มมันเนี่ยคือดีมาก
โอ้โห
อืม ทุกคนคะตอนนี้เราอยู่กับคุณพีทอีกแล้ว <laughs> เราจะเจอกันไปเรื่อยๆทุกๆคลิป อันนี้คือร้านเล็กหง
ไป
เราจะไปหาพี่เอเจ้าของร้าน สวัสดี
พี่สวัสดี
โอ
ค่ะ
ครับ
้
อันนี้คือเจ้าของร้านเล็กหงข้าวต้มปลาตลาดพลู
ครับ
ซาชิมิปลาไทยที่ดังที่สุดในตอนนี้
ใน อ่า
เดี๋ยวเราเดินไปดูตรงนู้นกันดีกว่าพี่ว่าว่าของเรามีอะไรเพิ่มเติมบ้าง
เอาไปดูหน่อยไปดูหน่อย
ไปเลยไปเลย
ได้เลย
อ๋อ
ตู้นี้ก็จะเป็นตู้โชว์ปลาและวัตถุดิบของในแต่ละวันว่ามีปลาอะไรบ้าง เช่นวันนี้นะพี่เนื้อข้างบนเนี่ยจะมีทั้งกุศลาดเก๋าเพิงช่อน ทะเลโฉมงามนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยเป็นซาชิมิแบบตัวเดียวอ่ะพี่
ค่ะ
ก็วันนี้ก็จะมีปลาแดงตาโปนนะครับ
อ่า
เป็นกระพงแดงตาโปน
อืม
แล้วก็ตัวนี้ใบปอครับผม แล้วส่วนด้านนี้ก็จะเป็นปลาที่นำไปประกอบอาหารเป็นพวกทอดพวกนึ่ง
หอยมีไหมหอย
กับเอ็นหอยจอบเอ็นหอยจอบ
มาถึงก็ถามเรื่องหอยเลย
เออพอดีว่านอกจากปลาที่นี่เขาสดแล้วฮะหอยที่นี่เขาสดมากเหมือนกันครับผม
แต่ช่วงนี้เราขาดมากพี่ของขาด
ขาดหอย
ช่วงนี้เราหมายถึงวัตถุดิบวัตถุดิบพี่
เป็นตัว อ๋อ
แล้วก็ทางนี้ก็ของขาดเหมือนกัน
ไม่ไม่ขาดเลย
อ๋อโอเคโอเค โทษครับ
มาแล้วมาแล้ว
นะครับชุดนี้เรียกว่าชุดเรือธงนะครับ เป็นชุดที่ขนาดใหญ่มากขึ้นนะครับสำหรับลูกค้าที่มากันประมาณ สี่ถึงหก ท่านนะครับ จะประกอบไปด้วยปลาทั้งหมด สี่ ชนิดนะครับผม
อย่าปล่อยความสดตรงนี้ให้มันรอนาน
สดมากเลยเหรอ
สดมาก
เอาเลยป่ะ
เอาเลยมาหอยฝั่งมะระก่อนเลยแล้วกันเพราะว่าไม่เคยกินอันนี้
มาดิเตรียมไปหมดเลย
อืม texture มันอ่ะมันจะหนึบหนึบกรึบกรึบใครที่ชอบกินหอยแล้วชอบเคี้ยวหอยอ่ะ
อืม
texture นี้ได้เลยนะ
แต่หนูว่าถ้าเอาไว้จิ้ม น่าจะดี
โอ้โห โอ้โห
อืม
อันนี้เป็นปลาเก๋าเพิง นี่ เวลากินอ่ะแนะนำว่าอยากให้กินแบบ
สดก่อน
สดๆก่อนไม่จิ้มอะไรเลยแล้วก็ค่อยจิ้ม
แบบไม่จิ้ม
นี่ตัวนี้จะเป็นน้ำจิ้มนะครับผม
ครับผม
จะมีการ mix ระหว่างซีฟู้ดกับวาซาบิเรียกว่าวาซาร์นะครับพี่
อ่า
เดี๋ยวพี่ลองทานดูนะครับพี่อย่าหนักนะ
เอ้ย เราชอบหนักๆอ่ะ
ตัวเรนโบว์อ่ะเป็นเนื้อปลาที่มีความหนานุ่ม แล้วก็แล่มาขนาดกำลังดีพอกินเข้าไปอ่ะมันยังไม่ทันเอาฟันกัดนะเอาลิ้นบี้ได้เลย
อ่า น้ำจิ้มมันเนี่ยคือดีมาก มันจะเผ็ดซีฟู้ดแล้วมันวาซาบิมันจะฉุนขึ้นจมูกโหอันนี้คือเด็ดมากชอบ
อืมกินกับปลาที่เข้ากันมากเลยอ่ะอืม
จี๊ดอะ จี๊ดอะ
อืม ปลาหมึกเนี่ยเคี้ยวๆไปเรื่อยๆมันจะออก feel creamy ออกมา
อืม
มันๆนิดนึงแล้วก็หนึบๆหวานแต่พอจิ้มกับไอวาซาร์เนี่ยโอ้โหโคตรดีอ่ะจริงๆแล้วอ่ะร้านเนี้ยจะมีหอยสดๆอีกหลากหลายเลยนะแต่เพียงแต่ว่าอย่างที่พี่เอบอกว่าช่วงนี้ของขาดนะฮะหอยก็เลยน้อยหน่อย
หืม อ่า
นอกจากตัวซาซิมิที่พี่ทานอยู่ตอนนี้แล้ว
เฮ้ย
ครับผม
อย่างที่เราบอกว่ามันยังแถมหม้อไฟมาให้สองหม้อ
อ๋อ
จะเป็นหม้อไฟที่เป็นน้ำซุปข้าวต้มปลาและหม้อไฟที่เป็นน้ำซุปต้มยำเกิดขึ้นจากการที่ลูกค้าพาผู้ใหญ่มากินเป็น แบบรุ่นแบบพ่อแม่หกสิบกว่าและเขาไม่กินดิบเลยพี่
อ๋อ
เราก็เลยคิดว่าตัวหม้อไฟตัวนี้น่าจะตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่เป็นผู้สูงวัยได้สำหรับคนที่ไม่ทานดิบได้ก็คือพี่สามารถลวกจิ้มได้
อืม
อร่อยใช่ไหมเพราะว่าน้ำซุปข้าวต้มปลาเขาอะมีความหวานกลมกล่อมอยู่แล้วปลาสดๆเนี่ยลวกลงไปอะตัวรสชาติน้ำซุปมันก็จะซึมเข้ามาในเนื้อนิดนึงแล้วก็กินไปเลยพอดีเลยอร่อย
อ่า อืม
อันสุดท้ายสำหรับคอร์สนี้นะพี่สำหรับลูกค้าที่อยากทานข้าวไปด้วยชุดนี้ครับผมเรียกว่าข้าวเครื่อง
กินอย่างราชาจริงๆเลยเนี่ย
ครับ
อืมก็เรียกว่ากินเป็นแบบเอ่อซาชิมิเสร็จปุ๊บเอาไปลวกจิ้มแล้วได้เป็นมินิข้าวต้มตอนหลังอีกเออ
น้ำข้าวต้มหวานมากเลยอะ
จริงๆเป็นเพราะลูกค้าไม่เคยสั่งข้าวต้มร้านเรากินเลย กับข้าวอย่างอื่นเยอะกว่าแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยข้าวต้มเราก็อร่อยนะพี่นะ
ร้านเนี้ยเขาเป็นร้านข้าวต้มปลานะทุกคนแต่เมนูอื่นไม่ว่าจะซาชิมิและใดๆตรงเนี้ย
ดังกว่าดังกว่า
ดังกว่าหมดเลยคนก็เลยไม่สั่งข้าวต้มกินแล้วครับผม โหอะไรเนี่ยจะบอกว่ามากินทีไรก็เจอเมนูใหม่มาเรื่อยๆทุกทีเลย
นี่ไงหมูกรอบในตำนาน
มาเรียกยำหมูกรอบครับทุกคน
กรอบ น้ำต้มยำน้ำข้น
ใช่เนื้อกับมันชั้นมันเนี่ย ครึ่งๆเลย แล้วก็หนังกรอบๆกินแล้วนะครับ
จัดไป
กินแล้วหยุดไม่ได้
อืม
นะมันคือต้มยำแบบน้ำข้นเนาะมีพริกเผาอะไรอย่างเงี้ยซึมเข้าไปอยู่ในหมูกรอบแล้ว
อืม
<coughs> พอกัดเข้าไปอ่ะรสชาติมันเป็นแบบเปรี้ยวหวาน
ครบอ่ะ
ครบเลยมันมีเผ็ดนิดๆกินได้เรื่อยๆน้ำอร่อยส่วนอันนี้เป็นแบบทอดน้ำปลา
ตัวน้ำอร่อยมาก ทลายทลายให้หมดเลยนี่นี่
เนี้ย แบบกินง่ายๆก็คือ
ไม่ต้องจิ้ม
เด็กๆวัยรุ่นใครก็มากินได้อันเนี้ย มันก็หวานๆเค็มๆ
อันนี้จะเป็นเมนูใหม่ของปีนี้นะครับผมตัวนี้ชื่อเหลืองญี่ปุ่นทอดกรอบครับผมจะเป็นปลาเหลืองญี่ปุ่นนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเมนูที่เกี่ยวกับกุ้งกล้ามกรามตัวนี้ชื่อกุ้งผัดพริกเกลือรสชาติดีมากนะครับผม
อืม
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นปลาตาเดียวนะครับปลาจระเม็ดดำนึ่งซีอิ๊วครับผมส่วนเมนูไฮไลท์ก็คือตัวนี้ครับผมต้มยำแกงเลียงตัวนี้รสชาติ
อืม ปุดๆเลยเนี่ย
มันมายังไงต้มยำแกงเลียง
รับรองว่า ต้องไม่เคยเจอที่ไหนแน่นอน
อืม
หรือพี่เอเขาจะให้หนูเพิ่มน้ำนมวะกินแกงเลียง
เตรียมมีน้องแล้วเหรอหรือมีแล้ววะ
มีแต่น้องอะไรน้องไขมัน
<laughs>
เฮ้ยอร่อยคือมันเป็นแบบแกงเลียงที่มีความต้มยำ
มันมีความรวมผักสมุนไพร
เออ กลิ่นอายของต้มยำ
หอมร้อนมีกลิ่นของต้มยำเปรี้ยวๆหน่อยๆเนอะทุกอย่างมันผสมผสานเข้ากันดีแล้วพอไอ้ฟักทองอ่ะ
อืม ใช่
มันมันละลายลงไปในซุปอ่ะโอ้โหมันจะเข้มข้นมากเลยอร่อย
มันเริ่มเละๆหน่อยๆเขาให้เรากินปลาเยอะขนาดนี้หรือเขาจะบอกเป็นในๆว่า
โอ้ก่อนมาไม่รู้อะไรเลย
เออก่อนมานี่ น้ำลายไหลอ่ะ
ดูเนื้อดิจาระเม็ดดำเนื้อหนาๆแน่นๆแบบเนี้ย โหน้ำน้ำอร่อยเลยล่ะก็คือเหมือนเหมือนปลานึ่งซีอิ๊วแต่ว่ารสจะออกเค็มๆอีกนิดนึงนี่เอาไปราดข้าวกินอร่อยนะอันเนี้ย
ใช่ ตัวปลา เนื้อคือแบบดีแน่นรู้แล้วว่ามันสดจริง
อืมมาต่ออันนี้ดีกว่าพี่สนใจนี้มากเลยเป็นปลาตาเดียวทอดน้ำปลา
พี่แต่ปลาตาเดียวปกติอะตัวมันไม่ใหญ่ขนาดนี้
เออนี่คือได้ตัวที่มันใหญ่แล้วก็เขาอะแล่เนื้อได้ดีด้วยพอแล่ออกมามันมันเลยได้เนื้อที่หนาเป็นชิ้นขนาดเนี้ย
อืม ใช่ อ่า คือใหญ่มาก
อันนี้ อืม เอาเอาเอาตัดหางออกหน่อย อ๋อป้อนเลยเหรอน้ำ
อ่า
อืม
กุ้งสดมาก
จริงเหรอ
ชอบที่แบบว่า วัตถุดิบเขาอะมันสดจริงแล้วราคาไม่แพงกุ้งจานนี้สองร้อย
หกตัวสองร้อย
หกตัวสองร้อยบาท
ถูกมาก ไปต่อกันที่ปลาเหลืองญี่ปุ่น
ฮาโรยไหม
อร่อยก็จะแตกต่างจากปลาตาเดียวเมื่อกี้วันนี้เนื้อมันฟูกว่า
เอางั้นก็ออกแน่นกว่าหน่อย
อืมอันเนี้ย ก็คือปลาแดงกาโปน
แดงตาโปน
ซึ่งภาษาตัวเนี้ยญี่ปุ่นมันก็คือคินเมไดอะไรประมาณนี้ปกติเขาก็จะชอบเสิร์ฟเป็นในโอมากาเสะกัน
นี่ไงเนี่ยกินปลาเยอะเห็นไหมเนี่ยความรู้แบบพรั่งพรูมาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ย
เอ อ จำด้วยนะจำด้วยนะคราวหน้าช่วยกันพูด <laughs>
ถ้าความชอบอะตัวเนี้ยคือชอบมากเลย
ชอบใช่ไหมมันจะไม่นุ่มไม่เละ
มันจะมีความแบบอย่างเงี้ย
อ่าได้เคี้ยวก็เรียกว่ามันเด้งสู้ฟันนิดนึงเอ
ดึงดึงอ่ะ เออได้
อ เอออุ้ยอุ้ยอุ้ย ก็วันนี้เรากินปลาไปเป็นสิบสิบอย่างเลยเนาะ
สิบ สิบกว่า
โอ้สิบกว่าอย่างไม่ว่าจะเป็นซาชิมิทอดเป็นแกงนู่นนี่นั่นแต่ก็จะบอกว่าอย่าลืมว่าข้าวต้มปลาเล็กหงเนี่ย
อ่า เขาขายข้าวต้มปลาเขาไม่ได้ขายแต่ซาชิมิอย่างเดียวแล้วก็มีพวกหมูกงหมูกรอบอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าเราบอกไปแล้วว่าอร่อยยืนหนึ่ง
ใช่ อืม อ่า
ต้องมากิน
ก็คือมากินกันได้นะครับมาคนเดียวก็ได้มากับเพื่อนฝูงมาหลายคนก็กินได้ครบครบดี
หรือใครไม่มีเพื่อนมาก็ชวนกินกับพีทมาก็ได้เขาก็อ่า
โสดครับผม ก็เป็นว่าร้านข้าวต้มปลาเล็กหงเนี่ยเขาอยู่ที่ใต้สะพานตรงตลาดพลูนะครับวนรถมาจอดกันข้างๆซอยที่มีเอ่อชาบูอะไรนะกินกันจัง
ตลาดพลู มาจอดรถ กินกันจังชาบูครั้งละสี่สิบบาทคือจ่ายเลยแล้วก็เดินนิดเดียวก็ถึงเลย
แล้วก็ร้านเปิดประมาณห้าโมงถึงประมาณสี่ห้าทุ่ม
อ่าไป
งั้นเราสองคนคลิปนี้ลาไปก่อนนะ
อย่าลืมไปติดตามช่องแอมเอยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็เพจไอไอมีกินเที่ยวเบี้ยวซ่าเดี๋ยวเราจะตามไป
อนุญาตฝากร้านนะครับผม
เจ้าของร้านเขาขอฝากร้านหน่อย
ชื่อร้านเล็กหงข้าวต้มปลาอยู่ที่ตลาดพลูนะครับในเพจก็จะเป็นเพจเล็กหงตลาดพลูนะครับแอดมาได้เลยจ้า
วันนี้เราก็จะไปกินกับพีทต่อนะคะทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบาย